ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะมีสาวเก็บของเก่านะคะไปโดนผู้ชายคนหนึ่งต่อยเข้าให้แล้วแรงผู้ชายนี่ทำให้เธอฟันหักไปถึงสามซี่นะคะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงโดนต่อยเธออ้างว่าแบบนี้นะคะเธอบอกว่าผู้ชายเข้าใจว่าเธอเข้าไปขโมยของนะคะแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องฟังสองมุมนะแต่เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เอาของบ้านมึงบ้างปะล่ะ กลัวแค่นี้ไปจริง แค่กุญแจได้ไงบอกว่ามึงก็หายกูเห็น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 อีปากา
จังหวะนี้คือโดนต่อยเข้าให้แล้วนะคะหลังจากที่โต้เถียงกันอยู่สักพักหนึ่งบอกว่าเนี่ยเห็นนะเห็นนะว่าขโมยน้ำยาปรับผ้านุ่มไปอะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงเสียงผู้หญิงเนี่ยเถียงกันแต่คนที่มาต่อยเนี่ยเป็นผู้ชายชื่อว่านายยักษ์ค่ะ ก็ต่อยเข้าที่หน้าของนางสาวสิริพรอย่างจังเลยนะคะหลังจากที่โต้เถียงว่านางสาวสิริพรเนี่ย มาขโมยของในบ้านหลังจากนั้นนายยักษ์นี่ค่ะก็ควบรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ออกไป คุณหนึ่งอรรถพลค่ะทีมข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ อันนี้ในถุงนี่คือฟันที่หลุดออกมา นี่แล้วก็ให้เห็นในปากนะโอ้ก็เจ็บไปเหมือนกันนะคะจุดนี้อยู่ในซอยโรงเหล็กค่ะถนนรัตนาธิเบศร์สิบสี่จังหวัดนนทบุรีผู้เสียหายอายุ ยี่สิบแปด ปีก็โชว์ฟันนะคะโชว์ว่าถูกต่อยไปยังไงแล้วก็บอกค่ะย้ำเลยว่าตัวเองไม่ได้เข้าไปขโมยของ แต่ว่านายแดงเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนให้เธอเข้าไปหาตอนออกมาญาตินายแดงเห็นแล้วก็เข้าใจว่าเธอไปขโมยของคราวนี้โต้เถียงกันจู่ๆนายยักษ์ไม่ถงไม่ถามอะไรเลยค่ะเข้ามาต่อยเธอเลยทั้งๆที่ไม่เคยมีปัญหากับเธอมาก่อนค่ะ
พอหนูออกมาเขาหนูเจอญาติเขาพี่ฝ่ายเป็นผู้หญิง เขาหาว่าหนูเข้าไปลักของแล้วนี่เขาโทรให้ลูกสาวคนเล็กเขาขับเข้ามา เขาก็มาโวยวายโวยวายแต่คนที่ต่อยหนูอะไม่ใช่มีอะไรกับหนูเลย แต่เขาไม่ใช่เจ้าของเรื่องเขาไม่สมควรที่มาต่อยหนู ทำให้ หนูลำบาก การสัญจรเพราะหนูต้องเดินทางนี้
อ่ะแต่แต่แต่อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าต้องฟังเสียงจากทั้งสองมุมเหมือนกันชาวบ้านแถวนั้นให้ข้อมูลอีกด้านแบบนี้บอกว่านางสาวสิริพรคนนี้ ขโมยทรัพย์สินของเพื่อนบ้านบ่อยครั้งจนเป็นที่เอือมระอาส่วนของนายยักษ์เองนายยักษ์ก็เคยถูกขโมยของเหมือนกันก็เลยคาดว่าน่าจะแค้นสะสมมา ส่วนนายยักษ์นะคะทำแบบนี้ก็ไม่ถูกเนาะต่อให้เขาขโมยจริงหรือไม่เนี่ยนะคะก็เลยถูกตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์จับกุมในคดีค้างเก่าด้วยค่ะเจ้าตัวยอมรับว่าทำร้ายนางสาวสิริพรจริงก็โมโหที่ชอบมาขโมยของของชาวบ้านนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ